ผู้ชายรักคุณจริง รู้ได้ด้วย สาม สิ่งนี้ หนึ่ง ผู้ชายที่รักในแบบที่คุณเป็น คุณเป็นอะไร คุณชอบอะไร เขาเข้าใจ เขารักในสิ่งที่คุณเป็น เขารักในแบบคุณ ไม่เปลี่ยนแปลงตัวคุณ จนเกินไป ย้ำนะครับว่าอาจจะมีบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเราจนแบบโอ้โห หายไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง เสมอต้น เสมอปลาย อันนี้ก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ผู้ชายหลายๆคนน่ะ มักจะจีบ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 อยากได้ใจอยากได้คะแนน อยากเป็นแฟนเลย ถ้าจีบวันนี้อยากเป็นแฟนวันนี้ พอไม่ได้เป็นแฟน พอผ่านไปสักวันสองวันที่สองอาทิตย์ ก็เริ่มถอยห่างคุณ แล้วอาจจะไปจีบคนใหม่ แต่ผู้ชายที่รักคุณจริงนะครับ เขาจะมีข้อที่สองก็คือเสมอต้นเสมอปลาย จีบคุณคุยกับคุณ เป็นห่วงเป็นใยคุณก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่วัน กี่เดือน หรือกี่ปีก็ตามที่สาม รอคุณได้ ไม่ว่าจะผ่านเวลาไปสักพักสักนาน สักนานมากนานน้อย ผู้ชายคนไหนก็ตามที่สามารถรอคุณได้ เฮ้ยฉันเรียนอยู่นะ เราแบบคุยกันเป็นเพื่อนก่อน สนิทก่อน เราอาจจะเป็นแฟนกัน แต่ว่าไม่ใช่ไปกันสองต่อสองนะ เข้าตามตรอกออกตามประตูนะ เดี๋ยวเรียนจบก่อน รวมถึงอ่ะสิบแปดบวก ถ้าเกิดคุณบอกเอ้ยรอฉันก่อนนะ ถ้าผู้ชายคนไหนสามารถรอได้ รวมถึงย้อนกลับไปข้อหนึ่งข้อสองนะครับ ผู้ชายคนนั้นแหละครับ เป็นผู้ชายที่รักคุณจริง